สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสาธารณสุขสร้างสุขออกอากาศผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรวิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชนในรูปแบบออนไลน์วันนี้ดิฉันพีรยา อุดรภักดีสาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อมคณะสาธารณสุขศาสตร์ เป็นผู้รับหน้าที่ดำเนินรายการวันนี้ดิฉันมีแขกรับเชิญมาร่วมรายการหนึ่งท่านนะคะคือท่านอาจารย์ณัฐพงศ์โปรสุรินทร์ท่านเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมท่านจะมาร่วมแบ่งปันข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการดื้อยาต้านจุลชีพหรือเชื้อดื้อยากับการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมค่ะ
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์พีรญา อึ้งอุดรภักดีนะครับที่ได้เชิญผมมาแลกเปลี่ยนและพูดคุยในรายการด้วยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็รับฟังกันนะครับ
ท่านผู้ฟังคะการดื้อยาต้านจุลชีพหรือเรารู้จักกันคือเชื้อดื้อยามันเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนและเศรษฐกิจโลกส่งผลกระทบต่อประเทศในทุกภูมิภาคโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีรายได้ต่ำและก็รายได้ปานกลาง ซึ่งจะได้รับผลกระทบมากที่สุดเลยค่ะ องค์การอนามัยโลกก็ได้มาประมาณการเสียชีวิตเนื่องจากเชื้อก่อโรคที่ดื้อยาต้านจุลชีพประมาณ 700,000 รายต่อปีและคาดว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนมีผู้เสียชีวิต 10 ล้านคนภายในปี 2593 ค่ะ นอกจากการเสียชีวิตและทุพพลภาพแล้วธนาคารโลกเองก็ได้ประมาณการว่าการดื้อยาต้านจุลชีพอาจส่งผลให้ค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาลเพิ่มขึ้น 1 ล้านล้านเหรียญสหรัฐภายในปี 2593 แล้วก็สูญเสียผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ 1 ล้านล้านเหรียญสหรัฐถึง 3.4 ล้านล้านเหรียญสหรัฐต่อปีภายในปีพ.ศ. 2573 ค่ะ เนื่องจากประสิทธิผลของงานที่ได้จากการที่ประชากรเองมีปัญหาสุขภาพจากการติดเชื้อจุลินทรีย์ดื้อยา ท่านผู้ฟังคะ ข้อมูลที่กล่าวมาทั้งหมดมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของผลกระทบที่เกิดจากการดื้อยาต้านจุลชีพนะคะ เราจะมาฟังจากท่านอาจารย์ณัฐพงศ์กันค่ะว่าการดื้อยาต้านจุลชีพมันคืออะไรค่ะ
สำหรับการดื้อยาต้านจุลชีพนะครับหรือเรียกสั้นๆว่า AMR ถือเป็นภัยคุกคามด้านสาธารณสุขนะครับแล้วก็การพัฒนาอันดับต้นๆของโลกนะครับอาจารย์มันเกิดขึ้นจากการที่คนใช้ยาต้านจุลชีพในทางที่ไม่เหมาะสมนะครับหรือใช้ยาที่เกินความจำเป็นในการรักษาป้องกันหรือควบคุมการติดเชื้อในคนสัตว์ และพืชทำให้แบคทีเรียไวรัส และพวกปรสิตต่างๆนะครับพัฒนาเป็นเชื้อที่ดื้อยาเพราะเชื้อโรคเกิดการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมไม่ตอบสนองต่อยาต้านจุลชีพซึ่งการดื้อยาต้านจุลชีพที่เกิดขึ้นนี้นะครับมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่หยุดเลยครับ
เป็นยังไงคะท่านผู้ฟังก็ได้ ข้อมูลจากท่านอาจารย์ณัฐพงศ์มาแล้วว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเนาะล่าสุดนะคะท่านผู้ฟังมันมีรายงานขององค์การอนามัยโลกอีกเช่นเคยค่ะได้ออกมาเปิดเผยว่าประเทศกำลังพัฒนาประเทศไทยเราเองก็เป็นหนึ่งในประเทศกำลังพัฒนานะคะ มีการใช้ยาปฏิชีวนะไม่เหมาะสมเกินกว่า 50% เลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราใช้ในภาคเกษตรกรรมภาคปศุสัตว์อย่างเช่นเราไปฉีดยาพ่นพวกปลูกข้าวปลูกพืชต่างๆหรือในการเลี้ยงสัตว์นะคะสิ่งเหล่านี้เริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้นค่ะอาจกล่าวได้ว่าการใช้ทั้งหมดที่ผ่านมามันเกิดความสูญเปล่าเลยทีเดียวค่ะเป็นยังไงบ้างคะเราจะพบว่ามันค่อนข้างน่าเป็นห่วงใช่ไหมคะอาจารย์ณัฐพงศ์คะอยากจะทราบเหมือนกันค่ะว่าเห็นเขาบอกว่าในหลายๆประเทศเนี่ยมันมีข้อมูลเหล่านี้ประเทศไทยเรามีบ้างไหมคะว่าเชื้อต้านจุลชีพในสิ่งแวดล้อมมีบ้างไหมคะ
ในประเทศไทยนะครับมีการ พบการดื้อยาต้านจุลชีพในสิ่งแวดล้อมนะครับในหลายๆตัวกลางสิ่งแวดล้อมนะครับเมื่อเดือนตุลาคมในปี 2566 ที่ผ่านมานะครับองค์กรพิทักษ์สัตว์ แห่งโลกนะครับในประเทศไทยมีการรายงานว่าแหล่งน้ำและดินบริเวณฟาร์มอุตสาหกรรมนะครับหรือว่าฟาร์มปศุสัตว์ขนาดใหญ่ๆที่มีการทำฟาร์มเพื่อการส่งออกนะครับเช่นฟาร์มหมูฟาร์มไก่นะครับในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดนครปฐมนะครับมีการพบแบคทีเรียดื้อยาได้แก่กลุ่มอีโคไลนะครับแล้วก็เคปเซลล่านะครับเป็นการดื้อยาในกลุ่ม แอมพิซิลินนะครับอะม็อกซี่คาบูราเนตเตตราไซคลินซัลฟาเมโทซาโซนนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คืออะม็อกซิซิลินนะครับซึ่งเป็นยาในกลุ่มที่นิยมใช้ในฟาร์มอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ๆนะครับเพื่อใช้รักษานะครับสัตว์ที่อาจจะมีการติดเชื้อนะครับแล้วก็มีการใช้รักษาโรคนะครับในผู้ป่วยที่ติดเชื้อต่างๆเช่นในทางเดินปัสสาวะในกระแสเลือดหลอดลมอักเสบหรือแม้กระทั่งภาวะติดเชื้อที่หูนะครับรวมถึงการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ด้วยครับอาจารย์ ส่วนผลการทดสอบในต่างประเทศนะครับเช่นในประเทศแคนาดาสเปนสหรัฐอเมริกานะครับพบยีนดื้อยาต่อยาในกลุ่มของเตตราไซคลินสเตปโตไมซิน เซฟาโลสปอรินฟลูออโรควิโนโลนมาโครไลด์ในตัวอย่างน้ำและดินใกล้ฟาร์มปศุสัตว์สูงกว่าระดับมาตรฐานถึง200เท่าเลยครับอาจารย์ซึ่งปัญหาดังกล่าวนะครับถือว่าเป็นปัญหาที่มีความรุนแรงอย่างยิ่งนะครับ
อาจารย์คะเมื่อกี้ได้ยินคำหนึ่งน่าสนใจมากที่อาจารย์พูดถึงค่ะคำว่าหลายตัวกลางสิ่งแวดล้อม อยากจะขอให้อาจารย์ช่วยเล่าหน่อยได้ไหมคะว่าไอ้คำว่าหลายตัวกลางสิ่งแวดล้อมเนี่ยเจ้าเชื้อดื้อยาเหล่านี้เขาไปปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมอะไรบ้างแล้วเขามีการแพร่กระจายในสิ่งแวดล้อมแบบไหนบ้างคะ
อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับอาจารย์ว่าการเกิดเชื้อโรคที่ดื้อต่อยาต้านจุลชีพนะครับเกิดจากการทิ้งของเสียจากคนและสัตว์นะครับในฟาร์มปศุสัตว์ขนาดใหญ่นะครับที่มียาปฏิชีวนะหรือยาต้านจุลชีพพวกนี้นะครับในส่วนที่เกินนะครับปะปนลงในสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดการแพร่กระจายในสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำดินหรือแม้กระทั่งอากาศเลยนะครับ ของเสียจากคนนะครับหรือผู้ป่วยที่ใช้ยาปฏิชีวนะหรือยาต้าน จุลชีพนะครับที่ไม่สามารถบำบัดได้ด้วยระบบบำบัดน้ำเสียนะครับหรือบำบัด พวกของเสียต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงหลายประเทศทั่วโลกนะครับมีการปล่อยของเสียหรือถ่ายอุจจาระแบบเปิดลงสู่แหล่งน้ำโดยไม่ผ่านการบำบัด ส่วนของเสียจากสัตว์นะครับที่ได้รับอาหารที่มีส่วนผสมของยาปฏิชีวนะหรือยาต้านจุลชีพนะครับถูกนำมาใช้เป็นปุ๋ยในพื้นที่การเกษตรนะครับทำให้เกิดการตกค้างดินและแหล่งน้ำใกล้เคียงได้ครับอาจารย์ ทุกวันนี้นะครับอุตสาหกรรมการปลูกพืชนะครับการเลี้ยงสัตว์น้ำหรือแม้กระทั่งการเลี้ยงสัตว์ในฟาร์มปศุสัตว์ขนาดใหญ่นะครับส่วนใหญ่นะครับอาจารย์จะมีการใช้ยาปฏิชีวนะอยู่แล้วครับอาจารย์แล้วก็ทำให้ยาเหล่านี้นะครับตกค้างแล้วก็ปนเปื้อนลงสู่สิ่งแวดล้อมได้ง่ายนะครับ ท่านผู้ฟังครับนอกจากการปนเปื้อนในแหล่งน้ำหรือว่าดินแล้วนะครับยังพบว่าข้อมูลกว่า100ประเทศนะครับที่บ่งชี้ว่ามลภาวะอากาศที่เพิ่มขึ้นในทุกๆประเทศทุกทวีปนะครับมีความสอดคล้องกับการเพิ่มขึ้นของการดื้อยาปฏิชีวนะนะครับโดยแบคทีเรียที่ดื้อยาปฏิชีวนะนะครับอาจจะอยู่ในอนุภาคของ PM 2.5 ครับทำให้จำนวนผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะครับมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นประชาชนมีอายุขัยลดลงนะครับฉะนั้นถ้าเราควบคุมมลพิษทางอากาศได้นะครับเราก็สามารถที่จะลดการเสียชีวิตและก็ต้นทุนทางเศรษฐกิจจากการติดเชื้อดื้อยาปฏิชีวนะได้มากเลยครับอาจารย์
ท่านผู้ฟังคะ จากข้อมูลที่ท่านอาจารย์ณัฐพงศ์เล่าให้เราฟังเมื่อสักครู่นั้นจะเห็นได้ว่ามันน่าสนใจและก็น่ากังวลในเวลาเดียวกันเลยใช่ไหมคะ
สำหรับผลกระทบจากการ ดื้อยาต้านจุลชีพนะครับมองได้หลายมิติมากเลยครับอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบต่อสุขภาพเศรษฐกิจและก็สังคมนะครับเดี๋ยวผมจะขอเล่านะครับไปเป็นข้อๆเลยนะครับอาจารย์สำหรับ เกี่ยวกับด้านสุขภาพนะครับก็คือ ทำให้เกิดการขาดน้ำนะครับที่สะอาดสุขาภิบาลแล้วก็สุขอนามัยที่ดีนะครับสำหรับคนแล้วก็สัตว์นะครับทำให้ยากต่อการป้องกันแล้วก็ควบคุมการติดเชื้อนะครับสำหรับอีกอันหนึงนะครับที่เกี่ยวกับสุขภาพของคนก็คือส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของคนงานที่ป่วยแล้วก็ต้องรักษาตัวในสถานพยาบาลเป็นเวลานานๆนะครับเพื่อให้ มีสุขภาพที่ดีขึ้นจากการติดเชื้อดื้อยานะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็คือทำให้การติดเชื้อนะครับรักษาโรคได้ยากมากๆนะครับหรืออาจจะไม่รักษา ได้เลยนะครับเพราะว่ามีการแพร่กระจายของโรคแล้วก็มีการเจ็บป่วยที่รุนแรงนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เสียชีวิตนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับรวมถึง ทำให้ขั้นตอนทางการแพทย์แล้วก็การรักษาอื่นๆนะครับมีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับเช่นการปลูกถ่ายอวัยวะนะครับการผ่าตัดต่างๆหรือแม้กระทั่งการให้เคมีบำบัดนะครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งนะครับแล้วก็ในด้านเศรษฐกิจนะครับอาจารย์ทำให้การดูแลผู้ป่วยหนักนะครับมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับจากการรักษาการติดเชื้อที่รักษายากมากๆแล้วก็ใช้เวลานานนะครับรวมถึง การ ติดเชื้อนะครับทำให้การผลิตนะครับในฟาร์มในระดับอุตสาหกรรมนะครับมีปริมาณที่ลดน้อยลงนะครับทำให้เกิดความมั่นคงทางอาหารที่ มีความอ่อนไหวมากขึ้นนะครับทำให้เศรษฐกิจนะครับของประเทศหรือแม้กระทั่งของโลกนะครับมีผลกระทบในวงกว้างนะครับอันนี้ก็จะเป็น ผลกระทบนะครับของการติดเชื้อดื้อยานะครับที่เราพบกันในทั่วโลกนะครับอาจารย์
ท่านผู้ฟังคะ เมื่อสักครู่นี้ อาจารย์ณัฐพงศ์เองได้มาเล่าข้อมูลให้เราฟัง หลายๆข้อมูลนะคะว่าไอ้เจ้าเชื้อโรคดื้อยาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วมันก็มีการพัฒนาตัวเองไปยังไงแล้วมันก็ไปปนเปื้อนสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรแถมมันแพร่กระจายไปแบบไหนอีกนะคะไม่ทราบว่าท่านอาจารย์ณัฐพงศ์มีอะไรอยากจะฝากเพิ่มไหมคะ
ก็จริงๆก็จะมีฝากเรื่องเกี่ยวกับ การทำให้เกิดเชื้อดื้อยาจริงๆนะครับอาจารย์ว่ายาปฏิชีวนะนะครับเป็นต้นเหตุนะครับสาเหตุเดียวเลยนะครับที่ทำให้เกิด การดื้อยาของเชื้อนะครับโดยที่เรานะครับใช้นะครับในทางที่ไม่ถูกนะครับหรือว่าใช้เกินความจำเป็นแม้กระทั่งในฟาร์มอุตสาหกรรมนะครับที่ไม่ควรมีการใช้ยาปฏิชีวนะหรือยาต้านจุลชีพนะครับโดย ในทั่วโลกนะครับยังมีการใช้ยาปฏิชีวนะนะครับมากถึง 75%เลยครับอาจารย์ทำให้เกิดการปนเปื้อนนะครับสู่สิ่งแวดล้อมนะครับรวมถึงแม้กระทั่งพวกเราเองนะครับต้องสังเกตตัวเองนิดนึงนะครับว่าเราควรจะใช้ยาปฏิชีวนะกับโรคที่เราเป็นหรือเปล่าหรือว่าอาการที่เราเป็นหรือไม่นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการดื้อยานะครับของ ตัวเชื้อดื้อยาในสิ่งแวดล้อมนะครับอาจารย์ก็จะฝากประมาณนี้ครับอาจารย์
ขอบคุณท่านอาจารย์ณัฐพงศ์มากๆเลยนะคะ ท่านผู้ฟังคะแม้ว่าเรื่องนี้จะเกิดจากสิ่งเล็กๆที่เรารู้จักกันคือเชื้อโรคดื้อยาแต่ผลกระทบกับมหาศาลจากการที่มันปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมนะคะวันนี้ดิฉันต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระทรวงสาธารณสุของค์การอนามัยโลกศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐอเมริกาสำนักข่าวทั้งภายในและต่างประเทศนะคะศูนย์วิจัยเพื่อสนับสนุนการพัฒนาที่ยั่งยืน Greenpeace และงานวิจัยหลายๆฉบับเลยค่ะวันนี้ดิฉันพีรญา อึ้งอุดรภักดี
ผมอาจารย์ณัฐพงศ์ โปรยสุรินทร์ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ